หมาล่า เอไหน น้องก็ว่าเอ๊ะ
ฮะ
อยู่ในเอ๋ก็ล่องขายก็ฝนตกแหละ
อะไรล่ะ พอฝนตกนี่เนาะเพราะว่าฝนจะตกนะ
อันไหนอ่ะ 5บาทหมดเลยละเจ้าอันไหน10 ก็
เนี่ยมีอันนี้เนี่ย10 บาทนี่เนาะกับไส้กรอกนั่น
อ๋อเฮ็ด10 อย่างเดียวที่เหลือ5 บาทหาตังค์เลือกเลย
หมูนั่น 5 บาทหมด เจ้า
ที่เหลือไม้5บาทหมดเลย
หาเรื่องนี้
นับเงินด้วยนะคะ100บาท
อืม ค่ะ
โอ้ไฟร้อนร้อน
ไฟกำลังร้อนๆเลย
หมาล่า เก๊าปุย
หมาล่าเก๊าปุย
ได้มาเหมือนละ
เนาะ
<laughs>
หิวก็มาได้ทุกเวลาเหรอ
เจ้า เปิดตึงวันละเจ้า
เปิดทุกวันเลยน้อง
กิบ
บ้านเนี่ย
5โมงอะเจ้าประมาณ
5 โมงกับ
5 โมงถึง
5 โมงถึงเนี่ย3 ทุ่มเนี่ยเนาะ
3ทุ่มได้ละเจ้า
เจ้า มาขายในบ้านก็ตึกยาน้องเนาะเออ
เนาะแม่น่ะ3ทุ่มก็รับกันหมดละไม่ให้มาละ
เจ้ารับกันหมดละรถกันเตี้ยวเลยน้องเนาะเออ
<laughs> เจ้า
ขายไปขายไปเรื่อยๆน้องเนาะ
เจ้า ขายทุกวัน
ขายทุกวัน
5 โมงถึง3ทุ่ม
5 โมงถึง3 ทุ่ม เท่าไหร่ไงเนาะ
ใกล้มากไม่ได้มันร้อน
ร้อนมันร้อน
น่ากินมากเลย
อืม
เดี๋ยวเอาเพชรกลางนะเจ้า
เผ็ดกลางเนาะได้เลยจ้า
เจ้า ตั้งหมักหมูแต่ดู ทำมาล่าเพชรกลาง
อืมเผ็ดกลาง พริกนี่เผ็ดก็ได้ค่ะ
เจ้า
จ้า
เหมาะดี
เหมาะดี
อ๋อแล้วนี่เป็นผง
<laughs> ผง ผง
อ๋อเหรอเรามาผสมนี่แหละเจ้า
อืม จะผสม
เรากระทำกำ
เออเอากระทำกำเอาว่าถมในหันมันเป็นก้อนนะน้องเนาะเขาก็ต้อง
อ๋อ อ๋อ
เพราะว่าเขาใจมันจะใจหมดทั้งวันเนาะเขาก็ต้องมาใส่อ่อนแยกมาอีนะอืม
แม่นแยกมาเนาะเจ้าแต่กะ อันนี้ปลากันเปียหมด
เออแม่นมันปลากันเปี้ยนี่เนาะมันคอนกันนะมันโดนมันเป็นน้ำหวานเนี่ยเนาะ
เจ้า แม่น
มันเป็นน้ำเจ้าอีเหมาะนี่
นี่เหมาะเลย ช่ำๆ
อืมฉ่ำฉ่ำ ฉ่ำฉ่ำนี่